Panzerkampfwagen สี่ หรือ พันเซอร์ สี่ นะครับ หรือ Panzer สี่ ก็ได้เช่นกันนะครับ Panzer สี่ นะครับ เป็นรถถังขนาดกลางซึ่งถูกสร้างโดยเยอรมันนาซีนะครับ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับ โดยแพร่หลายอย่างมากในช่วงสงครามโลกที่สองนะครับ ซึ่งถูกออกแบบมานะครับ ใช้สนับสนุนนะครับทหารราบนะครับ ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อนะครับต่อสู้กับรถถังโดยตรงนะครับ รถถังที่ใช้ในการต่อสู้กับรถถังนะครับ คือเยอรมันเป็นรุ่น พันเซอร์ สาม นะครับ แต่เมื่อเยอรมันต้องเจอกับสมรรถนะของรถถังรุ่นใหม่ของสหภาพโซเวียตหรือ ที สามสิบสี่ นะครับ ทำให้ต้องพัฒนา พันเซอร์ สี่ ออกมานะครับ เป็นการต่อสู้รถถังในที่สุดนะครับ ซึ่งบทบาทของ อ่า Panzerkampfwagen นะครับ ของตระกูลพันเซอร์หรือ Panzer นะครับ มีบทบาทสำคัญอย่างมากในสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเองนะครับ ทั้งการบุกนะครับฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็การทำให้นาซีนะครับ สามารถชนะนะครับในช่วงต้นของสงครามได้นะครับ ทั้งโปแลนด์ฝรั่งเศสนะครับ โดยการโจมตีสายฟ้าแลบนั่นเองนะครับ